จูดดังตั้บ เสียงฟ้าสะเทือน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เพจจูดดังตั้บ ยโสธรสตอรี่ จะพาไปกราบสักการะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวอีสาน และเป็นศูนย์รวมศรัทธาของชาวพุทธทั้งสองฝั่งโขง นั่นก็คือพระธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะ
เสียงนี้ยังคงจับใจ จูดดังตั้บ ตั้บตั้บตั้บ ไม่ภาพไม่เคยหายไป ตำนานบ้านเรา
พระธาตุพนม เชื่อกันว่าเป็นที่บรรจุพระอุรังคธาตุหรือกระดูกส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้า สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 8 โดยพระมหากัสสปะ พร้อมพระอรหันต์500 องค์ และกษัตริย์แห่งศรีโคตรบูรณ์ถือเป็นปูชนียสถานสำคัญที่อยู่คู่ลุ่มน้ำโขงมากว่า 2,000 ปี
ฟ้าไกล เรื่องที่เล่า
ในประวัติศาสตร์ พระธาตุพนมได้รับการบูรณะหลายครั้ง และในปี 2518 เคยพังทลายลงเพราะฝนตกหนัก แต่ด้วยพลังศรัทธาจากผู้คนทั่วสารทิศ ทั้งไทย ลาว เวียดนาม ได้ร่วมแรงร่วมใจสร้างขึ้นใหม่ จนแล้วเสร็จอย่างงดงามในปี 2522 ปัจจุบัน พระธาตุพนมสูงเด่น 57 เมตร ยอดประดับด้วยทองคำกว่า 110 กิโลกรัม เป็นความภาคภูมิใจและเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธทั่วภูมิภาค
จูดดังตั้บ ความสุขที่แท้
นอกจากการได้มากราบพระธาตุพนมแล้ว อีกหนึ่งจุดที่ไม่ควรพลาดคือพิพิธภัณฑ์พระธาตุพนม
ไม่เคยแปร จูดดังตั้บตราบที่ฟ้ายังแค่ จูดดังตั้บ
ค่ะ ที่นี่เป็นสถานที่เก็บรวบรวมวัตถุโบราณที่ค้นพบจากการบูรณะและจากพื้นที่โดยรอบเช่น พระพิมพ์ดินเผา เครื่องใช้ เครื่องบูชา รวมถึงวัตถุโบราณที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของพระธาตุพนมและเมืองศรีโคตรบูรณ์
ไม่เคยลืมเลือน จูดดังตั้บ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  เสียงนี้ยังคงจับใจ
การได้เดินชมทำให้เราเห็นถึงร่องรอยความรุ่งเรืองทางศาสนาและวัฒนธรรมที่สืบทอดมายาวนาน
ไป ตำนานบ้านเราเล่าขานไม่จบ สนุกสนานเรื่องราวครบ ว่าไรที่ซับพระระจกครบ
ถึงแม้พิพิธภัณฑ์จะไม่ได้ใช้เทคโนโลยีทันสมัย แต่บรรยากาศเงียบสงบและวัตถุโบราณที่จัดแสดง ก็บอกเล่าเรื่องราวด้วยตัวเอง ทำให้ผู้ที่มาเยือนได้ซึมซับทั้งความรู้และศรัทธาไปพร้อมๆกัน โดยเฉพาะบรรยากาศยามเย็นรอบองค์พระธาตุ แสงแดดสีทองส่องกระทบองค์เจดีย์สีขาว งดงามและศักดิ์สิทธิ์เกินบรรยายค่ะ หากใครอยากสัมผัสสถานที่ท่องเที่ยวเชิงศรัทธาที่เต็มไปด้วยคุณค่าทางจิตใจและประวัติศาสตร์ พระธาตุพนมคือหนึ่งในจุดหมายที่ไม่ควรพลาดเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพจจูดดังตั้บ ยโสธรสตอรี่ เพื่อไปม่วนซื่นกับทริปอีสานดีๆ ที่เฮาจะพาไปอีกหลายที่ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เสียงในใจ ไม่เคยแปล จูดดังตั้บตราบที่ฟ้ายังแค่